อ่ะครับก็กับสวัสดีFC ใหม่แล้วก็ FC เก่า <laughs> FC ใหม่เรียกยังไง สำหรับใครที่เข้ามาติดตามครั้งแรกเนาะ ก็ กล่าวทักทายด้วยนะครับ วันนี้สูตรลับ นำโชคเนาะช่องสูตรลับนำโชคจะนำเสนอสูตร ส่งท้ายช่องสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคม66เนาะ ก็น่าจะครบ ทุกสูตร <laughs> ครบทุกสูตรสำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดหนึ่งนี่แหละวันที่1ก็พรุ่งนี้แล้วเนาะพรุ่งนี้วันที่1กรกฎาคมแล้ว <laughs> ก็จะได้รู้แล้ว ว่า หวยไทยเราจะมาตัวไหนเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรชื่อสูตรว่าสูตรมหัศจรรย์ ตัวเดียวบน3สูตรนะเขาก็จะมาครบทั้ง3สูตรเลยเนาะ สูตรเขาจะทำได้ตัวเลขแค่1ตัว ตัวเลขแค่1ตัวมันน่าลุ้นเนาะ เรามาดูสูตรแรกผมจะใช้10หน่วยบนนะบวก9คงที่เนาะ1บวก9ได้10บวก9อีกทีหนึ่งได้เลข9ใช่ไหม ได้เลข9ใส่ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค สูตรที่2ใช้ หลักหมื่นบนบวกด้วยหลัก10ล่าง4บวก5 4บวก6สิ6 7 8 9 0ได้10ใส่เลข0ตรงนี้อ่ะ สูตรที่2ซึ่งเป็นสูตร ที่ผมเคยลงให้ดูแล้วเนาะก็เป็น สูตรวิ่งตัวเดียวบน วิ่งตัวเดียวบน งวดนี้แสนบวกหมื่นบวก10บนคง2ครั้งแล้วก็บวก หมุน4ครั้งครั้งที่4ก็คือใช้หลักร้อยหมุน4ครั้ง2ครั้งแล้วก็บวก4ของที่เนาะ8บวก4เป็น12 12 13 14 15 16 16บวก4เป็น20ใส่เลข0ตัวเดียวผมเขียนฝั่งนี้กันแล้วกัน เลข0ตัวเดียวโอเค ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก1 3 2 9 0 3 9 0 3ข้างล่าง99นี่ไงตัวเลขตัวนี้เลย <laughs> เลข9มา99ชุด2ตัว ชุด3ตัวบนนะเขาเข้าไปที่หลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ แต่ไม่มีเลข3มันก็เข้าเป็นคู่โต๊ดก็คือ9 90สูตรตัวเลขมหัศจรรย์ เข้าไปที่90โอเค มาดู งวดถัดมา132903 10หน่วยบน0บวก3บวก9ห้องที่3 9 10 11 12ได้เลข2ตัวเดียวเนาะ12ก็ใส่เลข2 2ตัวเดียว อ่ะสูตรที่2ล่ะ3บวก9เป็น12ใช่ปะ ก็ ใส่เลข2ฝั่งนี้ล่ะ แสนบวกหมื่น1บวก3เป็น4 4บวก7เป็น11 11บวก7เป็น18 18บวก4เป็น22 22ใส่เลข2ตัวเดียว ผลรัฐบาลไทยเราออกอะไร ขอเลื่อนขึ้นนิดนึง ออก125 272ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ อะไรตัวเลขที่เข้า ทั้ง3สูตรมาครบไหมครบ2 2 2 2มาทั้งร้อยทั้งบนได้คู่โต๊ด2 2เข้าเป็นคู่โต๊ดนะ2 2 2 2 2งวดนี้ ได้คู่โต๊ด2 2งวดก่อนได้คู่โต๊ด90อ่ะ งวด ถัดมาเราหางวดถัดมานะ1 2 5 2 7 2 10หน่วย7 2บวก9ของที่7 8 9 9 2เป็น18ได้เลข8ตัวเดียวสูตรที่2ล่ะ2บวก0ได้2สูตรนี้1บวก2 3 3บวก7เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก4เป็น27ใส่เลข7ตัวเดียว เลข7ตัวเดียว ผลรัฐบาลไทยงวด ที่ผ่านมาออก264 872เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ 8 7อ่ะนี่8 7 2เข้ามาครบทั้ง3สูตร มาครบทั้ง3สูตร แล้วงวดนี้ก็ ครบเลย3ตัวบน 8 7 2มาดูงวดนี้จะได้ตัวเลข3ตัวเหมือนงวด ที่ผ่านมาหรือเปล่าเนาะ <laughs> อ่ะก็10บนบวกหน่วยบน7 8 9 9 2เป็น18ก็เป็นเลขตัวเดิมก็คือเลข8สูตรที่2หมื่นคือ6 10ล่างคือ3 6 7 8 9ได้เลข9สูตรที่3 2บวก6เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก7เป็น22 22บวก8เป็น30 30บวก8เป็น38 38บวก4 42ได้เลข2เนาะใช่ไหม42ก็ใส่เลข2ตัวเดียว อ้าว ได้ครบแล้วทั้ง3สูตร เขาจะมา ทั้ง3เลยหรือเปล่าทั้ง3สูตรเลยจะมาครบไหม <laughs> ก็ ลุ้นกัน ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าจะมาครบทั้ง3สูตรหรือเปล่าเนาะ งวดนี้ตัวเลข3ตัวนี้8 2 9 8 9 2 9 8 2 9ตัวเลข3ชุดนี้เนาะก็นำไปพิจารณาได้เนาะ1กค1กค66นี้ อ่ะแคปสูตรไว้ดู ถ้าใครยังไม่ได้แคปเนาะ1กค66นะครับผม ตัวเลข3ตัวเขาจะมาครบทั้ง3หรือเปล่า8 9 2สามเหลี่ยมมหัศจรรย์ <laughs> ก็นำมาฝาก เพื่อนๆเนาะ เป็นสูตร ปิดท้าย สูตรปิดท้ายบนงวดนี้1 กรกฎาคม 66จะมาครบ3ตัวไหมมาครบ3ตัวไหม ก็ ลองดูนะครับ ลุ้นให้มาครบทั้ง3ตัวก็แล้วกันเนาะ หรือเขาจะมาคู่โต๊ดมาแค่2ตัว ถ้ามาครบ3ตัวก็ดีไป <laughs> นำไปพิจารณาได้นะครับผม สำหรับ คลิปนี้ ก็ โอ้จะกลายเป็นเลอะไป <laughs> ทำอะไร ครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดี ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ